ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ ถนนข้าวสารนะคะ ถนนข้าวสารก็ จะอยู่ที่เขตพระนครนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ นี่เลย นี่ อันนี้คือทางด้านหน้านะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะ พาทุกคนเข้าไปดูด้านในนะคะ ว่า มีอะไรขายมีอะไรน่าสนใจนะคะ นี่เลยอ่า ส่วนมากนะคะเขาก็จะเน้นเปิดเป็นช่วงกลางคืนนะคะ เพราะว่าอ่าจะมีนักท่องเที่ยวนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะ อ่าพาทุกคนเข้าไปด้านในนะคะ เดี๋ยวไปเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เราข้ามฝั่งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในเลยนะคะ นี่นะคะ อ่าถ้าใครสนใจอยากจะมานะคะ เน้นให้มาเป็นช่วงกลางคืนนะคะ เพราะว่าช่วงกลางคืนก็จะของขายเยอะแล้วก็ อ่า คนก็จะเยอะนะคะ แล้วอ่า บรรยากาศก็จะดีด้วยนะคะ ช่วงกลางคืน แล้วก็จะมีของขาย อ่าสองข้างทางแบบนี้เลยนะคะ อยากจะบอกว่านะคะ คนอ่าต่างชาติเยอะมากเลยนะคะ คนไทยก็มีนะคะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแหล่งแบบว่าอ่าสังสรรค์นะคะ เป็นแบบอ่าของคนแบบชอบเที่ยวกลางคืนนะคะ นี่เลย ก็จะมีร้านแบบว่า อ่าเที่ยวนะคะ เป็นผับเป็นร้านนั่งชิลนะคะ ก็คือสองข้างทางแบบนี้เลย คือจะบอกว่าที่นี่คือมีทุกอย่างครบวงจรเลยนะคะ นี่เลย อันนี้คือแล้วก็จะมีอ่าเสื้อผ้าขายด้วยนะคะ ทุกคนไม่ใช่มีแค่แบบว่า อ่า เป็นอันนี้นะคะ อุ้ย มีร้านนวดร้านอะไรด้วยด้านใน จะบอกว่า อืม ฝั่งนู้นก็จะ ขายของนะคะ ดูมีรองเท้าด้วยนะ อ่า คือตอนนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะมากนะคะ น่าจะดึกๆมั้งคะ คนถึงจะเยอะเนาะ อันนี้ก็ปกตินะคะ สามารถแบบเดินได้สะดวก โอ้ อันนี้คือบรรยากาศของแต่ละร้านนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเนาะ ที่แบบว่ามานั่งชิลๆแบบนี้นะคะ อุ้ยแต่ละร้านเขาก็ทำดี อุ้ยอันนี้บรรยากาศดีมาก อุ้ยร้านนี้บรรยากาศดีมาก ช่วงกลางคืนแสงสีมันก็จะสวยแบบนี้นะคะ อืม ใครที่ไม่ชอบดื่มชอบอะไรก็สามารถมาเดินเล่นได้นะคะ เพราะว่าก็มีของกินขายนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารด้วยด้านใน โอ้ทุกคนตอนนี้เราเดินมาสุดทางแล้ว ตอนนี้เราเดินมาสุดแล้วจริงๆค่ะ นี่ เขาก็จะมีของขายแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นร้านอาหาร อันนี้น่าจะเป็นร้านอาหารนะคะ นี่เลย บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ ออกมาถนนละ
ถ่ายไกลๆแล้วก็ปิดคลิปไป
ค่ะนี่นะคะก็คือบรรยากาศนะคะ วันนี้เราก็พามา เดินเล่นเฉยๆนะคะเผื่อใครแบบว่าอ่ายังไม่เคยมานะคะสนใจอยากจะมาเนาะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณคนที่อ่ารับชมนะคะแล้วก็อ่าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ